แต่คนไทยในบ้านที่แตกตื่นเอาแต่ของ
ยังกัน ตีตีออก
หยอก
โอ้
งานงานของคนนึง
ตบเรื่อยๆตบเรื่อยๆเอาถึงว่าแสบมากๆแล้วเราก็ปล่อยสักพักน้ำตามันก็จะไหล
เบื้องหลังมาเบื้องหลัง เบื้องหลังน้ำตา
ตีตาขึ้นเลย
ตีตาขึ้นเด้ออย่าไปรับตาเด้อมันบอกเขาจะเคลียร์ได้น่ะ ตีตามื่นตาตัวตู
เออเออเออ
ได้ยัง
โอเคแล้ว มามาตาไหล
ไหลแล้วไหลแล้วต้องต้องเอาแล้วพร้อมพร้อมพร้อม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์คน
บิวเพลงด้วยครับเปิดเพลงให้หน่อยครับ
มัดเดียวปุ๊บงางมาสองหาปั๊บ
ก็ใส่จอดตั้งแต่บาททุกที่มาก บอกห้ามห้ามจะเอาที่นี่ก่อนนะ
จากลงมอไซค์แล้วจากมอไซค์จอดแล้ว
นี่นะใกล้ๆนี่มองแขนนี่ ใช้ ไว้แล้วไป
เมฆตั้งกองใส่กระโตน้อยตา ส่งข่าวว่าสิเกิดพายุใหญ่ หอบความ
กล้องกล้องมองไปเด้อ
มาจอดข้างใจกลั่นกลายเป็นน้ำ ในหน่วยตา พร้อมทาโถม
โอ้ยมันเห็นมอไซค์เนาะมอไซค์มอไซค์ถอยออกกันครับ
คัน เป็นเรื่องนองลา
ถอยออกกันนะ
พร้อมทลายลงมา
ขี่มาได้ก็ได้ก็จอดที่สิคือ
เดี๋ยวเจ้ากับเขา
ฉากมันต่อกันต่อกันนะ
บ่ได้ยินไหม เพลงไหน
บอบอบอ
ฝน น้ำตา หวยให้หยาด
ผ่านมามุมวนบ่
เบื้องหลังการทำแล้วเบื้องหลัง
ขอดูไว้กันจอด
วิธีบีบน้ำตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแล้วทุ่มเอาไว้
ก็อยากจะว่าเดี๋ยวว่า ไม่มากไงในเมืองกัน
มีคนจำให้อ่ะ
ไอ้มันสิตายบ่เอาสะอื้นไฟน้ำตาเปื้อน
มีคนจำให้
อดีตผู้สาวของเจ้ามีความสุขอ้ายก็ดีใจนำ
บอกแม่
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เนาะว่าไฟของไฟมันไฟใส่เข้าแบ่งเลยนะ
โศกใจ กับพ่อคอย เจ้าของ
ใครอ่ะ ผู้เบา ทีมมา เบื้องหลังการถ่ายทำเอ็มวีนะลงทุนแท้
ไปเยอะไปเยอะ
ไม่ต้องเอาเพ
แช่แช่ทอง แช่ทองใส่ก่อน
ไกลไกลออกมาไกล
เขาเล่นจนหอดใจ
แต่เนี่ยเรียนซ้ำตัวบังหันกันเลยครับ
เป็นเหมือนเดิมครับ ใจกัน
เฮ้ย
ทำใจกัน
ไกลออกข้างหลังออกเด้อครับข้างหลังข้างหลังเห็นเบิดเลยเลยสองคน
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
บรรยากาศ ในครอบครัวนะครับ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากน้องมุกอกหักนะครับผัวทิ้งมา
หัวทิ้ง
ก็จะมาหา
หัว
น้องแคน
แต่ต้องบอกคืออายเนาะ
แคนซึ่งเป็นพระเอกนะครับ ก็จะปลอบน้องนะครับบอกว่าจะซื้อเหล้ามาให้น้องกินแล้วก็ ลาบเป็ดสู่กินด้วย
ลาบเป็ดสู่กินวะ
ไปกินน้ำเรื่องมาแรกนี่
ไม่ได้ร่างมุกดาหารหรอกคุณ
ใช่ป่ะ
ยานยาว
เรื่องบริกินไงเลยเพราะว่าไอ้ใจใจคาเด็กก่อน
เรียกได้
ไปเลยเลยครับ
มามามาเดี๋ยวเกาเด้อมันจะไม่เป๊ะ
แต่เนี่ยไป
สามสอง action เล่นปลอบใจปลอบใจ เกิดยังขึ้น
น้องอิน
ไม่ต้องห้องไห้ไม่ต้องเสียใจ
เสียใจยังผู้ชายผู้เดียวเนาะ
ถามถามมูเนี่ยเอ็มไม่เป็นยัง
มันเป็นยังไง โอ้สวยเนาะผู้ชายเนาะสมัยนี้เนาะ
มันพิมพ์ซื้อว่าพ่อดีพ่อ
นี่เราก็เอิญมันหนังสามีตีตา
เห็นหนาเพื่อไปใส่กันจังบาทเลยนะ
สามีตีคุ้มตา บรรยากาศที่นี่ครับ
ออกครับข้างหลัง ข้างหลังออกหน่อย
สามีตีคุ้มตา
สามีตีตา
เอาเอาเอาแบบว่า
เดี๋ยวเอาไหว้ดีกว่าเว้ย
อันนี้ให้ผมยางออกไป
เก็บกว่า
อันนี้ยางไปแล้วก็ไป กันเลยกัน
แม่มันจะมาจังค่อยเก็บไปเดียว
เมียให้ผมยางไปเลย
นางเอกไทย
อาจจะมุมนั่นนะ
โมเมนอยากได้ตัวอันนี้อีกรอบนึงไหม เรียนซ้ำอีกเทื่อนึงจะเอาเล่นตัวใหม่วะ
คือเอาตัวนี้เก็บตัวนี้ไปนะไปนั่นไอ้วะ
เก็บ
เก็บไปนั่นเออยังเก็บไปนั่นแล้วก็เอาตัวไหนมันจังค่อย
อารมณ์มันสิขัดกันโมเมนต์ยังดอกเบี้ยนี่
เชื่อผู้กำกับดิมือกล้องนะ
โอ้ย หมดแล้วไฟขึ้นเก่าอีกบอกเลย
จะมาเก็บไปเลยมันสิภาพสองอันนะ
เอาเบื้องหน้านางเอก
ผมย่างไป
แซ่บค่ะ
เบิดหอมจักกิโล
เบิดหอมหลายหวย
เบื้องหลังการถ่ายทำพระเอก
ให้มากอด พระเอก
ปลอมนางเอก
ครับ นานาบริษัทครับนาจะรับ
ปอบด้วยเราว่า
สิพากันไปกินลาบเป็ดบนเลย
กลัวเย็นแล้วไม่กินเลย
อันนี้
ไอ้นี่น้องน้อง
น้อง
เอก
อ๋อน้องนางเอกบ่
เอ้ยน้อง
น้องพระเอกน้องพระเอก
ไอ้รัก
ไอ้น้องพระเอก สวยแต่หาก น้องน้องอินดี้
น้องอินนี่
น้องอินนี่อินนี่น้องอินนี่
ทำไมต้องอินนี่
อันนี้กับมู
เพื่อนเพื่อนพระเอก
อันเพื่อนพระเอก
เอมมี่
อันนี้พี่แทนนี่พี่แทนนี่
อันนี้แทนแทน
นี่
แทนนี่หรือแทน
แทนซี่
แอนมาซี่
ค่ะบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงหยังฮึ
อัน
ห่วยให้
ห่วย
ห่วยให้
ห่วยไห้
ห่วยให้หำฮอน
ห่วยห่วย
ห่วยหาย
ห่วยไฮภาภาษาบ้านเฮาเขาว่าอิหยังก็ได้
หำฮอน
ห้ามฮ้อน
อ๋อ
เป็นภาษาไทยเด้
ภาษาไทยแปลว่าห้ามฮ้อน
ภาษาไทยเหรอครับ หุนหวยวะ
ภาษาไทยใจใจเย็นบอก
แปลว่าห้ามฮ้อน
ห่วยให้
อันมองมานั่งหายใส่กันดีดีค่ะโลเคชั่นตองกี่ข่วย
เองช่วยบอก
อาหารนางเอกวะนี่
ก็แสบ
ปกติกินอะไรเป็นอาหาร ตอนเด็กๆหนูชอบกินอะไร
ชอบกินปลาค่ะปลาแดก
หาพาม
ตัวมุกไงนะดิตึ๊บตึ๊บโป๊ะเลยว่า
ลืมต้มมุกให้ ลืมลืมลืมคือบอก
อันนี้ก็ถือพระเอกตีมาก
บรรยากาศถ่าย เอ็ม วี เพลงนะคะทุกคน พระเอกของเราคือไอแท่นโกกวยจ้า ตอนนี้นอนหายฟูมฟายอกหัก ถ่าย เอ็ม วี เพลงนะคะวันนี้ ทุ่มเทที่สุด กะลิโตน <laughs> เรียบร้อยค่ะ